โอเค ต่อไปเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นพี่เบิ้มที่ เอ่อ ไม่มีรอย ไม่มีแตกหักทะลุหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความใหญ่และมีน้ำหนักของเขาเนี่ย กลัวว่าจะแอ่นจะหักได้ ถามว่าไม่มีรอยไหมแต่ของหัวมุมก็เย็นๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามากรีดกัน unbox unbox โอ้ อันนี้ก็แทบไม่ได้กรีดเลยนะครับ ก็จะขาดอยู่แล้ว ใช้คัตเตอร์ช่วยเหมือนเดิม โอ้ว้าว เปิดมา accessory เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่า แล้วยังไงก่อน โอเค หนาสาหัสเหมือนกันโอ้ย ตอนนี้ กล่องนี้มันมันหนักมากครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเอนลงคนเดียวไหวก็เลยต้องตั้งไว้ เอา item ลงมากองก่อนแล้วกัน จะได้รู้ว่าโอเคมันมีอะไรยังไงก่อน มีบานพับด้วยสมัยนี้เฟอร์นิเจอร์ขายส่งออนไลน์กันแล้ว มีบานพับซะด้วย บานพับบานพับบานพับ บานพับนะครับสี่ตัว แล้วก็ไม่รู้ component ชิ้นไหน ตั้งๆไว้ก่อน นี่อะไรก็ไม่รู้ เป็นชิ้นๆเหมือนเดิมนะครับ แต่กองกองกันไปก่อน อ่า ตะกูจัดเต็มมา มิกมิกกันหมดเลย อ่า โอเค ขารอง มีอันนึงก็เยินๆนะ แต่ก็ ก็ทำไงได้เนาะ น่าจะแพ็กจงแพ็กเกจ มีมือจับนะครับ มาประกอบเองแหละ ไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้เฟอร์นิเจอร์ขนาดเกือบสองเมตรจะขายส่งแบบประกอบได้นะครับ อ่าเขาเรียกอะไร ไม่ prefab เอ่อ ไม่ ไม่สำเร็จรูปด้วย อารมณ์อย่างกับห้องน้ำประกอบ เราต้องมาประกอบกันเอง เอาไว้ด้านนี้ดีกว่า หล่นกันวะเนี่ย แพ็กเกจมาแพ็กเกจมา เอามาให้เห็นหน่อยจะได้โอซา unbox แบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นหน้าตาเฟอร์นิเจอร์เข้ากล่องมาเป็นชิ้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 นแบบนี้นะครับ นี่เป็น item โอเค เดี๋ยวเจอกันในลงคลิปแน่ๆอ่ะต่อไป unbox ให้เสร็จแล้วค่อยลบ เอ้ย ค่อยปิด เรามาดูกันว่าเราจะ โป๊ะแตกแจ็คพอตอะไรหรือไม่ ยังไม่มีครับ ยังไม่มีแตกยังไม่มีแตก มือจับอันที่สองบานพับอันต่อไป มีไขควงให้เหมือนเดิม ตัวเล็กๆกระทัดรัดถูกใจวัยรุ่น อ่า ชิ้นตัวนี้ไม่มีการหักนะครับ มีการ ทำรูมาให้เอ่ย แล้วก็ชิ้นปิดผิวลามิเนต สีสันสวยงาม มีการปิดผิวเหมือนไม้จริงนะครับ แต่เป็นการปิดผิว มีน่าจะเป็นท่อนอลูมิเนียมที่คาดระหว่างชั้นนะครับ มือจับอันที่สี่ ท่อนอลูมิเนียม ใครสนใจก็ไปหาซื้อเองครับ ไม่มีลงไม่มีลิงก์ก็ทำเอามัน ทำเอาเป็นหลักฐานจะฟ้องว่างั้นเถอะเผื่อมีปัญหาอะไรจะเอาคืนจะเคลมอะไรก็ว่าไป ก็เลย ก็เลยทำเก็บเอาไว้ ผมว่าผมวางรอดีกว่ามันโค่นมาหักมามีปัญหามีประเด็นอีก เออโอเค มือ เขาก็เก่งนะเขา แยกชิ้นมาขายออนไลน์ส่งชิ้นได้ แล้วก็มีไขควงให้หนึ่งอัน สกรูก็ใส่ถุงเดียวกันมา โอเค นี่น่าจะเป็นชิ้น น่าจะเป็นชิ้นรองกล่องให้แข็งขึ้นมากกว่า ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่ item มัน ครบถ้วนกระบวนความ สวยงามตามท้องเรื่องสำหรับ เอ่อ ตู้ สั่ง Lazada ขอบคุณครับ